ไปเล่นน้ำเนี่ยนะครับ แวะไปเล่นน้ำอยากไปเล่นน้ำ ปักปักช่วงนี้ผมร้องเพลงปักคมมีดไม่ทันไม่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 ถึงเลยนะ ปักคมมีดกรีดกลางใจ แฉกเลือไว้ตายทั้งเป็นไม่นึกว่าเธอเลือดเย็นสร้างความปวดร้าวขนาดไหน ไม่ไหวไม่ไหว มองไปเห็น มองไปเห็น มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉัน อย่าหวังว่าขอเพลงมาแล้วผมจะร้องให้จบนะผมร้องไม่ได้สักเพลงเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรพอดีกีตาร์ร้องเองจำเนื้อเพลงไม่ได้ แต่พออยู่บนเวทีมันจำได้ ถึงจะจนก็จนยังมีสไตล์สติก็พอใช้ได้แต่ไม่ค่อยมีสตางค์ ชอบ ชอบชอบ สาวร้อยเอ็ด
เอาอะไรมา
สวัสดีครับ
มาอะไร
อ่าวันนี้มาประชาสัมพันธ์ประกาศนะครับผม ผมอ่าเดี๋ยวจะมี จะเปิด pre-order เสื้อนะครับเป็นเสื้อรุ่นรุ่นรุ่นใหม่นะฮะ รุ่นใหม่เป็นเสื้อ เสื้อรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ กำลังจะเดี๋ยวเปิด pre ในเพจประสงค์ขายทุกอย่างที่ประสงค์อยากขายนะครับเดี๋ยวทุกคนที่ติดตามก็สามารถเข้าไป pre-order ได้เร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวรอรอรอไป F กันนะครับ เดี๋ยวว่าจะทำออกมา ให้ทุกคนมา pre-order ตามไซส์ที่ตัวเองเลือกอ่าเสื้อมันก็จะเป็นทรงที่แบบว่าทรงจะวัดจากตัวผมอะฮะก็ ใหญ่ L L M S มันก็จะมีความเป็นที่ผมใส่ทรงที่ผมใส่นะครับเสื้อ ก็เดี๋ยวรอรอ pre-order นะครับเป็นเสื้อ ลายใหม่นะครับ สวยมากขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณที่ใส่อยู่นะครับ โอ้ทำไงเสียงสูงผมไม่รู้เลยครับน่าจะ ร้องบ่อยๆวอร์มเสียงบ่อยๆนะนี่เสียงก็ผมก็ไปแล้วเนี่ย เพจเพจประสงค์ขายทุกอย่างที่ประสงค์อยากขายนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ใน Facebook เพจหรือ Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับหรือใน ไอ จี นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่า จะพีตอนไหนนะครับเป็นเสื้อเสื้อยืดนะครับ มีกางเกงยีนที่จะที่จะโละแล้วก็ไม่ใช่โละจะขายเอามาขาย ให้ทุกคนเพราะว่า เป็นกางเกงยีนที่ผมแบบไม่ได้ใส่แล้วนะครับเยอะมากห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด เยอะครับ ยังไม่ได้ทำหมวกนะครับแต่ถ้ามีทำหมวกก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ มีครับมีเสียงมันก็ ไปตามกาลเวลาเสียงแหบเสียงแห้งกันไป แต่ใช้วิธีการคือถ้าเราพักผ่อนมันก็จะหายเร็วจะแบบ เอ่อ ให้ตัวเองแบบเขาเรียกว่าพักผ่อนมันก็จะหายเร็วนะครับ ใส่เอวเท่าไหร่ครับกางเกงสามเอ็ดครับ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นก็ บางทีดันไปสามสองแล้วนะกางเกงผมอะ มีกางเกงยีนเยอะเลย เดี๋ยวรอ F กันนะครับ
เดี๋ยวมาอีกแล้วอี
เนี่ย
พออีกแล้ว
มันมันออกว่ามันเบิดบ่
บัว
เมียโต
หกหกแล้ว
โอ้
หลายครับหกโตบ่
เยอะมาก
อืม
มาผมออกลูกเลยนะครับขอสารสัมพันธ์ใครอยากได้สุนัขไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ลง
ที่ร้อยเอ็ด
ทัก
ก็เถิกก็เถิกจะตัว
ติดต่อมา เดี๋ยวติดต่อมาที่เพจหรือ Facebook ผมเดี๋ยวผมโพสต์ลงเฟซนะครับ หกตัวรับน้องไปเลี้ยงด้วยนะครับ หรือไปรับเอาที่บ้านเลยก็ได้ไป
หมาโจอี้
หมาอี
หมาอี้
อืมหกตัว เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อไว้
หมาอีคือหลายตัวเลย เย้แม่มันเบิ่งกันน่ะตัวผู้กับตัวแม่ ได้คือแม่กับนี่บ่ข้อยก็ว่าอยู่หมามันไล่
ใครอยากได้หมาพันหมาพันยังแบบหลังอานบ้าน
บ้าน
หมาบ้านนี่ล่ะ
หมาบ้านครับหลังอานนี่แหละบ้านๆเลย
ไม่อ่านด้วย
ไม่อ่านด้วย หมาไม่มีขนอ่ะหมาที่มันเป็นขนสั้นอ่ะ
สั้น
หมาบ้านๆอ่ะ หมาไอ้ตังชื่อตังมันมีลูก
มีตัวหนึ่งอ่ะไล่หมีแพนด้า ตัวสุดท้ายไล่คือแม่เลยวะ
หมาไทยหมาแบบหมาแบบ
หาตัวเถิกตัว
ไทยๆเลยนะครับ ใครอยากได้ ก็รับไปรับเลยที่บ้านนะครับหกตัว
ตัวเถิกมาได้บ่ แม่เบิ่งดีเหรอไป
ไม่ไหวละ จะเลี้ยงไว้สักตัวดีไหมนะไม่ยายน่าจะไม่ไหวหรอก
อีตัวผู้หมด
ตัวผู้หมดนะครับข้อดีคือตัวผู้หมดนะครับ ตัวผู้
เบิ่งดีๆนี่แล้วแม่มันตัวผู้บ่
ตัวผู้หกตัวใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมโพสต์ลงเฟซเฟซบุ๊กผมนะครับตัวผู้หกตัวเป็นหมาตัวผู้นะหายากนะ
ๆ <laughs> ยากใช่ไหม
อี
อยู่บ้าน
มีตัวหนึ่งอะไม่เหมือนใครเป็นหมีแพนด้าผู้ใด
ตัวหนึ่งมีลายขาวดำ
ที่หมีแพนด้า
แต่ว่าแต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนแบบใครที่สนใจก็ รับน้องไปเลี้ยงได้นะครับตัวผู้หมด นะครับตัวผู้ นะครับเดี๋ยวเฟซส่วนตัวนะครับเพจโจอี้ พี ดับเบิลยู เอส หรือเพจโจอี้ภูพิสิทธิ์นะครับ
ตัวตัวผู้เบิดบ่แม่
แมนบอเบิ้งดีๆ
ให้พ่อจับเบิ่งดีๆเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้ทั้งหมดเลย
เบิ่งตัวเบิ่งก้นมันเนี่ยมันตัวผู้บ่
ไม่ใช่ตัวผู้หมดนะครับตัวผู้มีตัวผู้ยังมี
ผู้เบิดบ่
ตัวผู้มีหกตัวนะครับยังไม่หมด แต่คือตัวผู้ทั้งหมดเลย
เมียว่ามีหำมันอยู่ปะนะ
ตัวผู้นะครับสวัสดีพี่ก้องนะครับสวัสดีพี่ก้องไปเลยครับ อยากไปห้วยไร่อารีนามากเลยนะครับ ปีนี้แบบ ขอให้อยากได้ ปีหน้างั้นถ้าปีนี้ผมไม่ได้ไปปีหน้านะพี่ก้องนะครับ
ตัวด่างนี่ตัวผู้บ่
ขอโอกาสผมสักครั้ง ตัวผู้หมดครับยายผมบอกนะครับ พี่ก้องพี่พี่ก้องห้วยไร่รับไปเลี้ยงสักตัวไหมครับพี่
กินนมเมียมันไปข้าวเดียวเดี๋ยว หาคนไปเลี้ยง
ผมมาผมออกลูกหกตัวผมเด้
จับตัวทำหมันไปต่างวัด
ขอบคุณครับพี่ก้องจองผมหน่อยเด้อผมอยากไปปีหน้าก็ได้ครับ
แม่มันออกมื้อเช้าบ่แม่นี่
เดี๋ยวผมไปดูของกินครับหิวข้าวมากเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับ
เบิดละไปล่ะ
เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงเฟซว่าใครสนใจหมา แล้วก็เร็วนี้จะมี pre-order เสื้อนะครับหมาหกตัวเลยนะตัวผู้ทั้งหกเลยนะครับ
อืมออกลายเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เป็นหมาบ้านครับไม่ใช่บางแก้วบางแก้วบางแก้วไอ้ตุงมันทำหมันละมันไม่มีลูก ตัวผู้เหลืออยู่ครับ ตัวผู้มีหกตัว แต่ไม่มีตัวเมียครับ ตัวผู้หมด ตัวผู้ทั้งหมด
หมด
สอง มันกอดสองตัวแรกกับตัวผู้เด้
เซ็ตผมหน่อย เซ็ตทรงไรมันยาวนี่มันยาวมากไปเซ็ตทรงไหน ทรงนี้แหละ ดูดิ ไปยาวแล้วมันไม่เป็นทรงนะ ผมผมผม
ที่ว่าทับลูกมันตาย
เออแม่ระวังมันทับลูกมันเด้อ คือเก่านั่น แม่ แม่ เบิ่งดีๆให้มันนอนทับลูก
สิต้องใส่กี่เบิ่งมันได้เนาะ
แม่ เอาลูกมันออกจากอกมันเลย
<laughs> กินนม
ไม่นอนทับลูกตาย
ให้มันกินนมก่อน
มันตัวนี้บ่คือหมูดังๆบ่
ใส่แม่เบิ่งกันนะมันสิทับลูกแม่เบิ่งมันดีๆเด้อบอกยังไงบอกยังไงเบิ่งไปเบิ่งมันมันสิทับลูกตายคือปีปีกายเด้
ผงมันเป็นผง
ตัวนี้บ่คือหมูเห็นบ่
มันควดผงใต้เตียงแล้วนี่
เอาละระวังมันขวดลูกตาย ทับลูกตาย
มันเป็นหินมันบ่ตายดอกขี้ดินเนี่ย
เออเออ
ตัวดังๆก็บ่คือหมูขาวๆ
นี่มันนี่ไม่ใช่แสกแสกก็มันบางไง นี่เห็นไหม แสกแล้วผมมันบางทุกคน ผมเนี่ยนานๆทีแสก แสกแล้วผมบาง
ไม่เห็นบางเลย
เห็นไหม
ไม่บาง
นี่เมื่อแต่ก่อนผมแสกประมาณนี้นะ ทุกวันนี้พอแสกแล้วมันก็ตกไปทางซ้ายผมมันเปลี่ยนทรงเพราะว่าไปปลูกมาไง เจอกันครับทุกคน ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ผมไปวัดมาแล้วที่โรงพยาบาลนะครับ ใครที่คิดว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสองคุณคุณไปจำมาผิดคิดผิดแบบไปนึกไปไปเอามาจากไหน ไปไปแบบว่าเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า ใช่ครับเอวสามเอ็ดเกือบสามสองถูกต้อง ปลายขากางเกงผมจะใส่สิบขึ้น ไม่ใส่แบบ แปดไม่ไม่ค่อยได้ใส่ปลายขากางเกงจะใส่สิบขึ้นเก้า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 ขึ้นนะ ยาวประมาณถ้าใส่กางเกงถ้ายาวจริงก็สี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองความยาวกางเกง สี่สิบสองพอดี จะจะพอดีเลยครับ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็น มันแล้วแต่กางเกงนะครับ เพื่อนผมเป็นแฟนแท้ขอบคุณครับ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย